อ่ะพร้อมหนึงองามถ้านั่งบ้างนะครับ เราอยู่ที่คาเฟ่ท่่ะลุยเลยครับลุยเลยจ้ะขนสิตกเอาเลยค <c oughs> รับงานเร่ยครับรการที่จุดนี้เลยนะคะมา <c oughs> Go and follow your heart Doesn't matter how far There is so much love to give Something's telling me this time Baby baby now I know Baby baby gotta go There is so much love to give Something's telling me it's fine When you came to me who oh, I knew it's you I will make on the high to show me forever is else ไม่ใช่แล้วก็ได้ขายสปาร์นี่เป็นมุมใหม่เขาบลิกูดคาเฟ่ะาถ่ายภาพที่เดิมคลิปเดิมยังแต่ไม่เสร็จเลยอ่ะพร้อมไอหยียบตรงนั้นลงหน่อยใอ่ะพร้อมเอาถ้าย็นก่อนหนึ่งสองสาม Far, can see it now, the no we アー, Baby, baby, Mama. Baby, baby, me so much love to give. Something's telling me it's When you came to me, who I knew it's you, boy, the one to show me now.

กันอยู่นะคะมีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมากรงนี้เป็นลังเลนะคะ <laughs> Do you wanna well, k n a y My beginning will be as bright as the sun. Come on, you come along, and it feels so right. It's like luck is raining on me. Don't oh. follow your heart. Doesn't matter how far. Beautiful day, and smiling. And it feels so bright. It's like a love has gotten to me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. I can see it now. It's deep in your eyes. No way to what we feel inside. Baby, baby, now we know. อันนี้ดีกว่าเขาจะลงลยูทูบเฉยสวัสดีครับวันนี้มาถ่ายรูปกันไหมมา,มาร้านกาแฟไม่ใช่มาถ่ายรูปมาร้านกาแฟ <laughs> ก็มาถ่ายรูปปะครับ <laughs> อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไรจุดถ่ายรูปเหรอเขาเรียกว่าอะไรพี่คิดไม่ออกจุดถ่ายรูปแปลนด์มาร์ค <laughs> บ,บูดีเหรอ เขาทำแดนมากใหม่ให้เรานะนีตาสีม่วงมีสีม่วงกับสีชมพูอยู่ฝั่งนน้นตอนนี้เราถ่ายรูปเสร็จแล้วกำลังจะกลับกันแล้วนะ,ะกลับกัะเอะกลับไปเปิดปิดคิวหี่นายได้ปิดคิให้หนายครับไม่เป็นครับใครอยากมาก็มาเที่ยวกันได้นะคะยังไม่บอกชื่อร้านเลยครับ ร้านเวอร์ริ fe, คูทาเฟ่ค่ะลิ้นเป็นไรอะเว <c oughs> อร์ริคูทาเฟ่ฝ่อป่าทองไหมบ่อไทยปลาฉัดร้านเวอร์อริคูทาเฟ่ท่าพระนะคะใครอยากมาก็ตามมาได้เลยไปแล้วครับสำหรับวันนี้ <c oughs> บ๊ายบาย